ปืนไฟมีคนอ่ะมันเยอะไปว่าตรงนั้นอ่ะไอ้ที่ห้าคนแล้วเอาสี่คนพอเอาเอาไอ้นี่มา
มึงปรับปืนสิบห้าป่ะเนี่ย
มึงมึงเอาไอ้นี่มามึงเอาไอ้หัวแดงมาไอ้หัวแดงมานี่หัวแดงมานี่ไปปืนกี่คนแล้วมึงเอาปืนปืนปืนอยู่ไหนปืนกันมาหน่อยไอ้เหี้ยกี่คนแล้ววะเนี่ย
ปืนผมมันเข้าไม่ได้สองคนนะลุง
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
เกินแปด
ทำไมอ่ะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะทอย
ไฟดับครับไฟดับสองคน
โอ้โห
มึงมึงเออมึงบอกมาได้อยู่แถวไหนเดี๋ยวพี่ให้เอาเบอร์การไฟฟ้าไอ้นี่ให้
อยู่ปัตตานีครับปัตตานี
อ๋อ
เอาแล้ว
ไปโดนไปโดนกับระเบิดปะมึงไปวะล่ะเดี๋ยวกูส่งมึงไปไอ้สัตว์
การไฟฟ้าเขาน่าจะไม่ออกตอนกลางคืนวะ
ซ้อมๆอยู่
ไม่แล้วตอนนี้ใครจะมาแทนได้เนี่ยไอ้เหี้ย ปืนหายเนี่ย
อยู่ซะอยู่ซะลึกเลย
เฮ้ยไอไอไอคนที่ใส่เสื้อภูประดับอ่ะ มันคือแก๊ง อาร์ พี ใช่ปะกูเห็นมึงเล่นมีดไม่ใช่เหรอวะมึงเล่นไม้ได้ไงวะ เล่นแทงใครอ่ะ
ผมผมผมไม้อยู่แล้วพี่
อ๋อเหรอ
มีสองคนไงพี่เติมไม้กับมีด
อ๋อเหรอ
ไม่ตอนนี้คนหายไอ้เหี้ยคนหายคนหาย
ไอ้ไอ้ภูประดับมึงตบไอ้เหี้ยหัวหน้าภูประดับหน่อยดิไอ้บอกให้แม่งตื่นหน่อยดิ
ตอนนี้คนหายไอ้เหี้ย
หายจริงพี่ในดิสเหลือสามแปดอะอาศัยช่วงคุณตลบไปไหนไม่รู้
มึงดูดิมึงดูดิใครออกไปอ่ะ
กูจะรู้ได้ไงล่ะใครออกไปอะ
ตอนนี้ปืน
ไม่ ปืนเขาไม่ได้สองไงเขาเขาบอกอยู่
ไม่ตอนนี้ปืนไม่ตอนนี้ปืนขาดสาม
คนหนึ่งในปืนอ่ะที่มันเล่นไม่มีประโยชน์เลยนะว่าจริงๆอ่ะไอ้ที่มันเอา หมากฝรั่ง ฟองใส่ปากอยู่เนี่ย
ไม่ตอนนี้ปืนปืนขาดสาม ขาดเยอะจัดเลยไอ้เหี้ย
พี่พิงครับพี่ตีด่าพี่ผมไม่ยอมครับพี่พิงพี่ตีด่าพี่
เฮ้ยแป๊บนึงดิแล้วไอ้ไอ้พิงอยู่ไหนนะ
กูด่าต่อหน้าไอ้ชิโร่ไอ้ควายก็ยืนหน้ากูเนี่ย
ตรงนั้นห้าแล้วใช่ป่ะไอ้พิงไอ้พิงปืนมายังเนี่ย
ให้ผมอยู่ตรงไหน
ไม่ไม่มันมันยืนตรงนี้ก่อนดิมาจับกลุ่มให้มันดีสิบห้าดิ ตอนนี้ปืนเอาไอ้เหี้ยใครวิ่งออกมาเนี่ยปืนปะเนี่ยมึงปืนปะ มึงปืนปะเนี่ยมึงพูดดิ ไม่มึงกูคุยกับใครเนี่ย
ปืนหมดเลย
กูคุยกับใครเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ห้าขาดหนึ่งขาดหนึ่งเอ้ยขาดสอง
สอง
ขอปืนสองคนดิ
ไอ้ไฟดับนั่นแหละ
นั่นแหละมาแทนก่อนสองคนน่ะ อ่าหนึ่ง
ผมเล่นอะไรกันครับลุง
อ่ามึงเล่นมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งได้ปะ ใครที่เล่นมีดอ่ะมันอีกหนึ่งดิ
ไอ้เซิร์ฟไง
ไอ้เธอจะเล่นปืนเปล่า
ไม่ไม่เล่นไม่เล่น
คนหนึ่งมาคนหนึ่งมา คนหนึ่งมาก่อนดิ ไม่มี ใครก็ได้เฮียคนนึงอ่ะ
ไม่มี
เราเราต้องให้เต็มสี่สิบก่อนนะตอนเนี้ยประเด็น
ถึงเวลาโกบแรงโกบอลกูมาแล้วดิออน
อ่ามาครบมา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 
ปืนแทนให้
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะขอจัดแผนก่อนนะ เอาเป็นชิโร่มาหนึ่ง ไอหัวแดงมาหนึ่ง ไอหัวแดงไอเปไอไอไอพิงค์มานี่ไอพิงค์มานี่ แล้วก็ไอไอนี่ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเต้นเนี่ยนะใครเนี่ย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อ่าเป็นสี่เป็นสี่นะพวกมึงเล่นปืนหลังนะและที่เหลือเนี่ยมึงเล่นปืนบนรถให้หมดเลยนะแล้วมึงมึงเก็บบนรถให้ให้ให้ได้ด้วยเนี่ยเนี่ยที่เหลือเนี่ย มึงมึงฟังเสียงพวกไอ้ตีเผื่อคอช่วยกันเนี่ยแค่นี้พอ ประมาณนี้เลย อ่ะเข้าวงเลยกี่คนละ ไอ้แฟงมีไอ้แฟงแฟงมีแฟงมีเนิร์กมีมาตินมีพี่นะเล่นหลังนะโอเคปะ
ครับพี่
ได้ครับพี่
โฮหลังไปเลยโฮหลังไปเลยตอนต้นเกมอ่ะมึงโฮหลังไปเลยไม่ต้องมาข้างล่างแล้วไอ้แป๊งเดี๋ยวมึงออกไม่ได้
เออ มึงโฮหลังเลยอะ
ถ้าสี่คนเนี้ยก็คือโฮหลังไปเลยเพราะว่ากูเอาไอรีโอเนลกับมิโอเข้าข้างบนแล้ว เราเราไม่ครบอ่ะเราขาดสองแบบเนี่ยอันนี้คือครบแล้วนะสามสิบแปดเนี่ย
ไว้ตอนนี้คนมาเพิ่มมั่วไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เอาจริงๆเราเราวัดยากด้วยพี่กับอาอาวันเนี้ยเรา พูดตรงๆเราเราต้องพร้อมมากกว่านี้
พรุ่งนี้มีซ้อมกับใครอ่ะ
ดับเบิลเฮดเจมสตาร์ครับ
ได้ไอ้เหี้ยวินเทจมายังมึงโทรตามมาดิว่ามันว่ามันทำอะไรอ่ะมันสะมันห้าทุ่มครึ่งแล้วนะ คือถ้ามันมาไม่ได้มันไม่ควรมาบอกให้รอเกอร์แบบนี้นะเว้ยเนี่ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ
กูยังเหนื่อยไอ้สัตว์เอ้ย
มีใครบ้างวะที่ไม่มาวินเทจแก๊งเราเอาแก๊งเราดิเอาแก๊งเราดิ
เป็นเดชโฟโด
ได้โฟโต้ไปไหนติดต่อไม่ได้แล้วมันแจ้งลาปะ
เมื่อวานมันบอกว่ามันไปโรงพยาบาลเฝ้าคุณลุงอะครับ
ไปฉี่แป๊บนึงนะไปฉี่นะไปฉี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกมา
อืม พรุ่งนี้กูก็จะไอ้นี่เหมือนกันพอดีว่า แม่กูไม่สบาย อยู่ที่นู่นกูต้องว่ายน้ำข้ามไปแม่บอกว่าถ้าจะมาต้องว่ายน้ำนะวันพรุ่งนี้กูจะว่ายไปเยอรมัน
เอาไว้สกายเชียว
ใช้เวลานานอยู่
สองคนสองคนไอ้แย่มึงไอ้แฟงมึงเบิกตัวมือดีมาดิสองหน่ออะ มามาดิเพื่อนมึงอ่ะทักมาดิให้เต็มสี่สิบดิมันเล่นดีอยู่รอบก่อนมันพูดเยอะกว่าแก๊งเราอีกไอ้เหี้ยไอ้ที่มันมา ไอ้สัตว์กูพูดจริง มันมันพูดโคตรเยอะอะไอ้ยี่บ่าไอ้หัวเขียวๆอะ
บอกสามแปดสามแปดได้ปะเนี่ยมึงบอกเขาดิสามแปดได้ปะมึงไปบอกดิ สามแปดสามแปดได้ปะเป๊ปมึงไปบอกเขาดิ
ได้พี่
ได้ครับพ่อมึงวิ่งดิไอ้เหี้ย
กำลังวิ่งไปลุกไปอยู่ครับพี่
ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปไอ้เป๊ป
แปดได้ไหมครับ
สี่สิบแล้วเขาสี่สิบละ
ทางทางนี้มีสามสิบแปดขอสามสิบแปดเท่าได้ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
สี่สิบไลท์แล้วสีขาว
เขาให้สามแปด
เนอะเข้าใจดีอยู่แล้วตบเราเป็นขี้เลยเหี้ยเอาความมั่นใจพวกกูไปหมดเลยสัตว์
มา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 ลื้อหมดรอบเนี้ย ขออนุญาตนะผมขออนุญาตแล้วหลังจาก
หลังไฟอ่ะไม้อ่ะ
มา
ไม้ก็คือไอ ไอไอเนิร์ดนะมึงเอาไอ้เคลียร์แล้วน้อง ปิดให้ได้ดิ
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟมัน
กูรออ่านฟีดมึงอยู่นะ
มันมันกำลังเข้านะพี่น้องผมอะ
อ่ะยังไงมันมีกี่คน
หัวเขียวอะ
ไม่ขอสามแปดแล้วขอสามแปดแล้วไม่ใช่หรอ
เออขอไปแล้วไม่เป็นไรบอกมันไว้โอกาสหน้า กูกูเห็นแววในตัวมันอยู่บอกมันไป
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ยมาหน่อยดิ turn สองไอ้เหี้ย
มามามา
อ่าพร้อมแล้วมา มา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 
มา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  มารอบนี้ไม่เหมือนเดิมหลังลีก็คือ
เหมือนเดิมกลัว
ใครไปฉี่นะ
เหมือนเดิม
กลัวเหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้วมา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 
จากปอยเปตครับ
เละกว่าเดิมมามามา
ไม่ไปเละไม่เละไม่เละเราพูดกันเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นตรงขึ้นตึกดิขึ้นตรงขึ้นตึกดิ เฮ้ยขึ้นตึกดิขึ้นตึกดิเร็วๆขึ้นตึกดิเร็ว ปืนเอาให้เคลียร์นะปืน
แบรี่รอน
ผมว่าถ้าชนะหนึ่งวินมีชาบู
เฮ้ยปาปาโกปาโกมึงเล่นเหมือนวันที่เล่นตอนสุดท้ายที่ได้เล่น FiveM อ่ะมาต้องเบียวให้เต็มที่เว้ย
มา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 ได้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 พร้อมลั่นเลยพร้อมลั่นเลย
ฮัลโหลทำไมทำไมเป็ดทำไมเป็ดเงียบจังอะเป็ด
เฮ้ยเตยเตยเสียงอะไรดิเตย
เฮ้ยมัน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 ไม่ให้กูขึ้นตึกไอ้เหี้ยมันไม่ให้กูขึ้นตึก มันไม่ให้กูขึ้นตึกเลย
ปัญหากับการขับรถจริง
เฮ้ยมันอยู่เข้ามาในวงไฟไหนไหมเนี่ย แปดสีดำ
หลังหลังหลังไฟเขาเล่นได้หลังไฟเราเล่นได้หลังเล่นได้มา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 หลังเล่นหลังไฟก็หน่อย ไปหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เนี่ย
ไอ้เชี่ยว
กูโดนนะไม่โดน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 
ทำตัวนี้อยู่พี่ปฏิ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น ไม่มัน
เฮ้ยมึงดูปืนเขาด้วยดิมึงดูปืนเขาด้วยดิ มึงดูปืนเขาด้วย
ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อย เอาศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออกดิเอาศพออก
ปืนให้หน่อยเรียกปืนให้หน่อย
ปิดปิดชุบ
เอาศพออกเอาศพออกปิดตัวชุบ
บอกปืนยิงหน่อยบอกปืนยิงหน่อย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 
เอาดิมึงฆ่าดิ
ยิงนะครับ
ปิดตัวชุบหน่อย
พี่ยิงตัวนี้ดิยิงตัวนี้ดิยิงตัวนี้ดิเกงขาวดิพี่ นี่ยิงปืนได้หน่อย
ไอ้เชี่ยดันมาอีกและไอ้สัตว์
เอ้ยเพื่อนตายซ้ายมือหลังบ้านหลัง อาร์ แปด สีขาว แล้วเอาเพื่อนดิ
ยิงหน่อยพี่สวยเขาขึ้นรถ อาร์ แปด พี่ข้างหลังยิงหน่อยข้างหลังข้างหลังเขาจะออก ออกแล้วออกแล้ว ระวังนะเขามีปืนนะ
พี่ ถือพี่พี่ลุกลุกข้างหลังลุกพี่เกต
แก้ให้แก้ให้
เอาไม้มาเล่นหน่อยเรียกไม้มาไปเรียกไปเรียกไม้มา
ไม้ไม้
ไม้มาเล่นหน่อยไม้มาเล่นหน่อยพี่ลุงมาซ้ายพี่ลุงมาซ้ายพี่ลุง
ไม้ไม้
บ้านเราเขารีอยู่นะบ้าน
พี่ไม้เล่นพี่ไม้เล่นพี่ไม้เล่น
หลังแตกแล้ว หลังแม่ง
กลับเล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลางหน่อยตรงกลางตรงกลางกลับเล่นตรงกลางหน่อย
กลับไปเจอกลางไฟนะสวยไหม
มันทะลุมาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูว่าต้องวิ่งเอาไปทิ้งไกลๆเลยว่ะเอาไปแอบเลยอะทิ้งต้องแอบเลยว่ะ เฮ้ยกูว่ากักศพไม่ได้เว้ยน้องมึงต้องแอบมาติน มาตินมึงต้องเอาศพไปแอบ
คือเพื่อนมันอุ้มมาครับพี่ตอนเนี้ยแล้วผมเอาออกไม่ทันครับพี่มันอุ้มมาหลายศพมากๆอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้องต้องให้เพื่อนช่วยกันก่อนครับพี่ถ้าสมมติว่าจะยังยังกักกักศพข้างหลังไม่ได้หมายถึงว่าเอาไปไว้ข้างรั้วหรือว่าอะไรก่อนก็ได้ครับพี่ เพราะว่าหลังโดนประกบเหมือนกัน
เหมือนแบบว่า โกแก่มันทุกเม็ด
เป็นไรอ่ะ
มึงมึงต้องบอกเพื่อนดิเวลาเพื่อนมามึงตะโกนบอกดิ
เรียกเรียกแล้วพี่เรียกแล้ว เขา เขาเล่นกลางกัน
ไม่มึงบอกไม่มึงมึงบอกเลยฮะเอาศพไปแอบมึงบอกเลยมึงตะโกนบอก
เลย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 
เอาใหม่เอาใหม่
น้องตะกี้กูจำสี
เฮ้ยเฮ้ย
สีดำเนี่ยกูนึกว่าเราชนะกูยิ้มเฮลั่นเลยสัตว์
ไอ้กูไม่ได้เอาเนี่ยเฮ้ยปืนเฮ้ยมึงมึงดักทางขึ้นให้พี่หน่อยดิพี่จะขึ้นไปข้างบนมึงมึงดักให้หน่อยมึงดักให้หน่อยมึงดักรอยิงให้หน่อย ปืนไปรอดักให้หน่อยปืนไปรอดักให้หน่อยปืนไปรอดักให้หน่อย
ล็อกไม่ต้องล็อกรถนะเดี๋ยวล็อกนะ
มึงไปไล่หน่อยดิเฮ้ยมาไล่ปืนบนบนไอ้นี่หน่อยมึงมาไล่หน่อยมันไม่ให้ขึ้นไอ้เหี้ย
ตะเก็ตเหรอ
อย่าอย่าอย่าขวางทาง
เออมันต้องแบบนี้ช่วยกันพูดหน่อยน้อง
ฉกเพื่อนไปไว้ในฉกเพื่อนไปไว้ในดิ
ตรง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 จะตามเพื่อนมาเพื่อนจะมา
แยก
สี่แยกสี่แยกกลับมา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 
ออกไม่ได้บ๊อบมึงอยู่กูสองคนเลยน่ะ ยิงฝั่งนู้นไปยิงปืนหาปืนมึงหาปืนมึงหาปืนอย่างเดียวเลยมึงยิงปืนอย่างเดียวมึงยิงปืนอย่างเดียวมึงยิงปืนอย่างเดียวกดปืนอย่างเดียว มึงเห็นป่ะมันเอาศพเพื่อนออกไป เดี๋ยวกูลงไปชุบก็ได้
ได้พี่อยากจะอย่าลงเลย ปืนเขาเยอะปืนเขาเยอะพี่
มันมามันมามันมา ต้องเล่นก่อนบ๊อบ เปลี่ยนมีดเล่นไปก่อนบ๊อบเปลี่ยนมีดเล่นไปก่อน มึงถือปืนแล้วมึงถือปืนแล้วก็ได้มึงถือปืนเลยก็ได้มึงถือปืนเลย มึงมึงมึงเล่นไปมึงเล่นไปเดี๋ยวกูกดเองมึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงยิงไปมึงยิงไปมึงยิงไป พยายามขโมยรถโทษทีลืม ยิงไปบ๊อบมันยิงมึงจากไหนอะ แต่ว่ามึงต้องกระโดดลงไปแล้วว่ะน้องถ้ามันกดมึงเนี้ยมึงต้องกระโดดลงไปแล้ว กระโดดได้กระโดดเลย
เบอร์ลงไปฆ่าดิเบอร์มึงรออะไรล่ะไอเวน
ไปไปไป
ไปแล้วจู้
ยิงยิง
เขาลงไปข้างล่างเขาลงไปข้างล่าง
เออเขามาชุบตรงนี้เฮ้ยเรียกเพื่อนมา
เฮ้ย
โอ้เขาชุบตรงนี้
หยิบศพไว้ได้บ๊อบ
เขาบอกเขาบอก
ไม่ชุบอ่ะ
ตายตายตายปืนซ้าย
ไม่ชุบ
ตัวนึงตัวนึง เอาชุบได้นะไม่ต้องรีบ
เบรกให้พี่เบรกไม้เบรกไม้อยู่เบรกไม้อยู่เบรกไม้อยู่เบรกไม้หมดเลยกลางไฟอ่ะ
ตาย ไม่ตอนนี้ปัญหามันมันมันอยู่ที่ ที่ไอเซิร์คมันพูดแหละครับเอาจริงๆอ่ะปัญหามันอยู่ที่ไอเซิร์คพูดครับ คือคนเรามันมาแทนที่กันหกคนอ่ะที่ไอเซิร์คมันบอกอ่ะมันต้องถ้าจะเล่นกับพวกนี้คือเราต้องครบอ่ะ เราไม่ครบไม่ได้อ่ะ คือเขาพร้อมแข่งอยู่แล้วอ่ะพวกเนี้ย ไรรักไรชนะรออะไร
กูเนี่ยไรชนะไรรักเจอกับไรไรชนะใช่ แต่ผมก็ชนะมาแล้วนะหนึ่งรอบอะ เอาจริง เอล เค มาซ้อมกับไรรักด้วยไม่ใช่เหรอวะ เอล เค มันโดนแบบผมปะ ใช่เหรอ โอ้ยสิบหกสองก็แต่มันก็ยังได้สองอะไอ้เหี้ย กูยังได้ศูนย์อยู่เลยไอ้เหี้ย เหี้ยยากว่ะ ไม่เดี๋ยวรอตัวจริงซ้อมมาเขาใหม่อ่ะรอตัวจริงเรามา รอตัวจริงเรามา
เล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 แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วมันเหมือนมันจะชนะนะเว้ยอีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดนึง มัน อีกอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ ดีเลยหมดแล้วเราหมดแล้วเราเหลือเศษแล้ว เฮ้ยเราเล่นแผนเดิมนะเว้ยเราเล่นแผนเดิมนะเว้ยเราไม่ได้แต่งแผนใหม่นะเราเล่นเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เกมในไฟไม่มีไอ้หม่ำเท่งโหน่งนะเว้ยทำไมเรายังแพ้อยู่อีกวะ
หม่ำเทียงโหน่งหม่ำไหนวะ
เขาจะมาทำไมเราถอยหมดเลย
หม่ำ พี่ไอ้หมึกไงลุงไม่รู้หรอ
อ๋อ
นั่นแหละไม่มีไปแล้วนะเอาตายไปแล้วด้วย ทิ้งไกลเลย
ปืนพยายามยิงปืนหน่อยเดปืนพยายามยิงปืนหน่อยเด
คือหลังบ้านเราเรา
ทิ้งหมดเลย
เอาง่ายๆตอนเนี้ยที่เขาเล่นอ่ะ หลังบ้านเขากักใช่ไหมเรากักกักเราอ่ะพอหลังบ้านเขาเสียปุ๊บเขาย้ายบ้านเลย หลังบ้านเรา
ก็ต้องโยกเราก็ต้องโยกอย่างนั้นนะ
ไม่ถ้ามึงรู้ว่าเราเสียแล้วมึงต้องย้ายกลับมาเลยนะต่อไปนะหลังบ้านอ่ะ ถ้าถ้ามึงรู้ว่ามึงเสียแล้วมึงต้องย้ายนะย้ายไปบ้านเขาอ่ะเพราะบ้านเขาเราน่าจะเนี่ย
เขาเขาปล่อยทิ้งเลยอ่ะเขาปล่อยทิ้งเลยอ่ะ
เขาไม่เล่นต่อ
เซตใหม่เลย เลยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปทำได้ทำได้ทำได้
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าไม่พูดอะไร
ไม่แล้วมึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมึงใครวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะชนกูทำไมเนี่ย
เออ
แล้วเมื่อไหร่ตัวจริงกูจะมาวะตัวจริงน่ะมายังน่ะเที่ยงคืนแล้วนะไอ้เหี้ยวินทงวินเทจเนี่ยหายไปใน Discord แล้วปะเนี่ยไอ้สัตว์ไหนมันไม่อยู่คอมวะมันหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้สาราจีนอ่ะเอา
เฮ้ยครับ
บุหรี่จะหมดซองแล้ว
มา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 
หน่อยชนหน่อยรับหน่อยรับหน่อยแพ็กกับเพื่อนหน่อยแพ็กขึ้นไปกับเพื่อนหน่อยแพ็กขึ้นไปกับเพื่อนหน่อย
แพ็กแล้วแพ็ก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 มาแพ็ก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  ลงเออเนี่ยลงแล้วเนี่ยไปไปไป
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
บังหมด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 เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ไป แฟมแฟมเอาศพออกด้วยเอาศพออกด้วยเอาเอาศพออกแฟมแฟมเอาศพออกแฟมเอาศพออกเพื่อนด้วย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 รู้ตายรู้ตายรู้ตายเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ตัวตีไปตัวตีไปแล้วชุบชุบไปเพื่อนเร็วแล้ว
เพื่อนมาก่อนเพื่อนมาก่อนเพื่อนโดนดึงอ่ะเพื่อนก่อน
เฮ้ยเพื่อนโดนดึงอยู่ข้างหน้ามาเอาหน่อยดิ เพื่อนวิ่งโดนโดนเอาไปหลายคนแล้ว เพื่อนโดนดึงอ่ะมึงเอาดันไปเอาเพื่อนหน่อยมึงดูเพื่อนดิเพื่อนโดนดึง เพื่อนโดนดึงทุกคน เพื่อนโดนดึงไปข้างหน้ามึงไปช่วยหน่อย
ไหวแล้ว
เฮ้ยเพื่อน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 มันยิงฟรีปืนยิงฟรี ไอสัตว์แล้วมันยิงกูจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยหลังบ้านเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออมึงไล่กดปืนมันหน่อยเออไอสัตว์
ชุบพี่เอ๋ยก่อนพี่อีกชุบพี่เอ๋ยก่อนพี่เอ๋ยอ่ะลิชุบลิชุบ
เฮ้ยดันไปช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยตรงนั้นน่ะดันไปหน่อยดันไปช่วยเพื่อนหน่อย กูไม่ได้เล่นเลยสัตว์
มามา
เอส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 กลับมา
ชุบเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเราเคลียร์แล้วดันกลับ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 
ไม้ไม่เกิดนะไม้ไม่เกิด
เออกูดูให้อยู่ดูให้อยู่
หายไปไหนวะ
มามามาดูให้กูดูให้พวกมึงเล่นไปเลยกูดูให้
ไอ้เหี้ยตะกี้นี่ยังเยอะ
ไม่มีอะไรดูให้เลยดูให้
ไอ้เหี้ยหายไปไหนอะ มันหายไปทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
ขัดให้กูขัดให้ ล้มอีก
ตรงนี้เขาชุบอยู่มีใครมีมีใครมาถีบไม่ได้มั้ง
มามากูเล่นคนเดียวปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นนะ
ไอ้เหี้ย
กูล้มนะกูล้มกูล้มเกิดทั้งหมดแล้วเอาเพื่อนถ้าเขาตายแล้วออกไป
ตอนแล้ว
เฮ้ยมึงยิงไม้กูหน่อยดิสัตว์มึงเห็นปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ววะ
กูลังไปเซิร์ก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 มึงเห็นกูเปล่าเซิร์ก
ไปไปเรียกไม้มา
ไม่ไม่นอนมึงดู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 รีเฟกก่อนปึ๊บ
ลอกไปลุงสับขาลอกจังหวะนี้สับสับขาลอกเปิดจ้า
เป็นไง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 เกิดไปด้วยสัตว์ เหี้ย เออเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วมันเล่นกับกูเนี่ยมันเล่นกับกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริงจัด
เดี๋ยวกูเอาศพมาเดี๋ยวเอาศพไปเกิดตรงกลางไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มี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 อยู่แล้วไม่มีอะไรอะไรมีมีดิมียายาวอะไรไม่ยาวอ่ะไม่ยาวทั้งนั้นอ่ะไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวมีอะไรอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีอะไรอะไรอะไรไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ลุงตายลุงตายลุงตายอุ้มไว้พี่กิมอุ้มไว้
มามาอุ้มไว้อุ้มไว้ ไม่ต้องกองไม่ไม่มึงมึงเอาตัวเองไปทำหน้าที่อย่างอื่นเร็วๆอย่ามากองอย่ามากองเอาตัวเองไปทำหน้าที่อย่างอื่นใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเซิร์กเซิร์กกูโดนอุ้มน้องเซิร์กเซิร์กเซิร์ก
ถ้าว่างไปปั่นสล็อตนะ
เอางี้ผมอกข้างซ้ายถ้ายังเต้นอยู่แสดงว่ามีลมหายใจ
ออนออนอยู่กูด้วยออน
ลุงลองจับที่อกข้างซ้าย
จับอยู่ไม่มีมึงเลยเฮีย
มีมีผมกำลังไป
ไอ้เหี้ยแค่เพียงเอื้อมมือไอ้สัตว์แต่แม่งดูแสนไกล
ไม่ดีซ้ำไม่ดีซ้ำไม่ดี
กดล็อกให้มันนั้นพี่ดูข้างในให้
ดีเจนะเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเฮียตะกี้นี่ไหวนะเว้ยกลางไฟอ่ะไหวนะเว้ยเฮีย